ครับขอสวัสดี FC บริษัทศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ไม้สักแพร่ทุกท่านนะครับ หลังปีใหม่นะครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้ผมมาอยู่ที่โกดังด้านหลังนะฮะซึ่งเป็นโกดัง ตู้เสื้อผ้านะฮะตอนนี้เรามีตู้เสื้อผ้าเกรดไม้สักอก นะครับ เยอะมากนะครับประมาณ 20-30 ใบ นะฮะอยู่ด้านหลังนะครับไม่ได้เอามา ทำคลิปวิดีโอไลฟ์สดให้กับคุณลูกค้าเลยนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันว่างๆนะฮะหลังปีใหม่ นะฮะเอามาให้ลูกค้าดูนะครับวันนี้นะฮะโซนนี้เนี่ยจะเป็นตู้โซนไซส์ขนาดกลางนะฮะของทางร้านก็คือไซส์ขนาดลึก 65 ยาว1.50 เมตรสูง 2 เมตรนะครับเห็นได้ว่าเราจะเน้นงานแบบเรียบๆง่ายๆนะครับแฝงไปด้วย กลิ่นอายนะฮะรูปแบบ นะครับไม้สักแท้ๆของคนจังหวัดแพร่ นะครับลูกค้าท่านไหนนะครับที่กำลังติดตามที่ YouTube TikTok นะครับ เว็บไซต์ออนไลน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะเพจศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ไม้สักแพร่เราคือผู้ผลิตและจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ไม้สักครบวงจรนะฮะนึกถึงไม้สักนึกถึงที่จังหวัดแพร่นึกถึงศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ไม้สักแพร่มาที่นี่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมมีลูกค้าถามเข้ามาว่า
ปอเลี้ยงเจ้า มีลูกค้าถามว่าถ้าอยากได้ตู้ซอบๆราคาซอบๆปอจะมีพ่องก่อเจ้า
มีเลยครับผมเพราะว่าตู้เสื้อผ้าซอบๆราคาซอบๆนะครับตัวนี้นะฮะบอกได้เลยว่าสวยและราคาประหยัดนะฮะสำหรับเดือนนี้เนี่ยนะฮะเรามีโปรดีๆนะครับสำหรับลูกค้านะฮะในเดือนมกรานะครับก็คือตู้ผ้าไซส์ 65 เมตร 50 สูง 2 เมตรนะครับปกติราคาอยู่ที่ 19,500 บาทนะครับวันนี้ นะครับราคานะครับพิเศษสุดเลย 17,900 บาทนะฮะสำหรับเดือนมกรานะครับขึ้นบ้านได้ นะครับ ถอดประกอบได้ นะครับราวสวยๆแข็งแรง นะครับโครงสร้างแน่นๆนะฮะเราจะได้โครงสร้าง แข็งแรงมากๆนะฮะใช้ยาวๆไปเลย 20-30 ปีนะครับจนถึงลูกถึงหลานเนี่ยตู้ผ้าพวกนี้เนี่ยนะครับแข็งแรงทนทานแน่นอนเราถอดประกอบนะฮะสามารถถอดประกอบท็อปขึ้นไปด้านบนได้ นะครับถอดประกอบขึ้นบ้านได้สบายเรามีทีมงานมืออาชีพนะครับมาประกอบให้กับคุณลูกค้าลองมาดูข้างในนะฮะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราจะเห็นได้ว่าตู้แบบนี้เนี่ยมีเยอะแยะนะครับเพราะว่าเป็นตู้ที่ขายดีที่สุดนะฮะราคาอยู่ที่ 17,900 บาทนะฮะจากราคา 19,500 บาทนะฮะสวยงามมากๆฝั่งนี้ 2 ลิ้นชักนะครับ มีราวแขวน นะครับ มีชั้นวางของใส่ของได้เยอะมากๆนะฮะรับรองว่าราคานี้ถูกที่สุดในตลาดนะครับ งานไม้สักคุณภาพแน่นอนถูกที่สุดนะฮะในจังหวัดแพร่แน่นอนรับรอง 100% นะฮะตู้เสื้อผ้านะครับ10,000เท่าไหร่นะ 17,900 บาทนะครับ 17,900 บาทนะฮะรับรองสวยถูกใจแน่นอนนะครับตู้เสื้อผ้านะครับบานสไลด์ซี่กลมนะครับของมี นะฮะ เยอะแยะมากมายนะฮะสนใจนะฮะทักแชททักไลน์มาที่ศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ไม้สักแพร่นะฮะเราคือผู้ผลิตและจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ไม้สักครบวงจรครับผม